มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเซลวาวานะคะ
เซลกิ๊กค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Honda Civic FK ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะคะ สำหรับวันนี้รถของเราก็สวยครบจบที่นี่เลย เราลงแม็กให้แม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบเก้า ภายในสวยหรู หายากแล้วนะรถคันนี้ลูกค้า ภายในนี่คือแบบว่าสวยหรูตามสเปคแน่นอนค่ะลูกค้า ค่ะสำหรับภายในนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์เพียง หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีปุ่มรับปุ่มโทร ปุ่มเพิ่มเสียงอยู่ที่พวงมาลัยครบจบอยู่ที่นี่เลยสำหรับหน้าจอนะคะ
จะเป็นหน้าจอดิจิตอลเกียร์ออโต้ แล้วก็ที่เก็บวางอย่างนี้นะคะ
ข้างหลังกว้างขวางนะคะ
ข้างหลังกว้าง
สามารถนั่งได้ ห้าถึงหก คนเลยนะลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หก บาทค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แถมทองอีกหนึ่งบาทนะคะ รับไปเลยขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะลูกค้า สวยครบจบที่เดียวที่ Ae Autocar ค่ะ หากสนใจอยากออกรถกับเรานะคะ โทรได้ที่ add ไลน์ได้ที่
กดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะ เซลวาวานะคะ
แล้วก็เซลกิ๊กขอ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ